กตาธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากธัมมาวิปากธัมมาธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมาธัมมาอุปาทินุปาทานิยธัมมาอนุปาทินุปาทานิยธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยธัมมาสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตกสวิจารธัมมาอวิตกวิจารมัตตธัมมาอวิตกวิจารธัมมาปิติสหกตธัมมาสุขสหกตธัมมาอุเบกขาสหกตธัมมาทัสสเนนะปะหาตปะธัมมาภาวนายาปะหาตปะธัมมาเนวทัสสเนนะนาภาวนายาปะหาตปะธัมมาทัสสเนนะปะหาตปะเหตุกาธัมมาภาวนายาปะหาตปะเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนาภาวนายาปะหาตปะเหตุกาธัมมาอาจายกามิโนธัมมาอัปปจายกามิโนธัมมาเนวจายกามิโนนา
ประวัติคุณแม่สุคำ บุญก้ำ คุณแม่สุคำ บุญก้ำ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2478 ณ บ้านเลขที่ 41 หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านตุ่น อำเภอพะเยา จังหวัดเชียงรายในขณะนั้น เป็นบุตรของแม่อุ๊ยฟู พ่ออุ๊ยฟู แม่อุ๊ยแก้ว ใจเย็น มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 5 คน คือ แม่อุ๊ยลา วงเรือง เสียชีวิต 2 แม่ต่อมแก้ว ใจเย็น เสียชีวิต 3 พ่ออินปัน ใจเย็น เสียชีวิต 4 พ่อศรีมูล ใจเย็น เสียชีวิต 5 แม่สุคำ บุญก้ำ ผู้วายชน ประวัติทางครอบครัว คุณแม่สุคำ บุญก้ำ แต่งงานกับพ่อตาบุญก้ำ มีบุตรจำนวน1คน คือนายบานบุญก้ำ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา แต่งงานกับนางป๋าบุญก้ำ มีบุตรจำนวน1คน อุปนิสัยคุณแม่สุคำ บุญก้ำ เป็นคนอารมณ์ดี มีน้ำใจ อ่อนน้อมถ่อมตน ขยันขันแข็งในการประกอบสัมมาอาชีพ รักครอบครัว รักลูกๆหลานๆทุกคน ชอบช่วยเหลือกิจกรรมการงานต่างๆในชุมชน จึงเป็นที่รักและเคารพของทุกๆคน ประวัติการศึกษา คุณแม่สุคำ บุญก้ำ จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ณ โรงเรียนบ้านตุ่น ตำบลบ้านตุ่น อำเภอพะเยา จังหวัดเชียงรายในขณะนั้น ประวัติการเจ็บป่วย คุณแม่สุคำ บุญก้ำ เริ่มมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคชรา มีอาการอ่อนแรง และมีความดันโลหิตสูงร่วมด้วย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 เป็นต้นมา ลูกๆได้พาไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลพะเยา และรักษามาอย่างต่อเนื่อง แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น และในวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 คุณแม่สุคำ บุญก้ำ มีอาการปวดหัว ปวดตามร่างกาย ลูกๆได้ให้อสม.ประจำหมู่บ้านทำการตรวจ ATK ให้ ผลการตรวจปรากฏว่ามี 2 ขีด จึงได้รับยามารักษาที่บ้าน แต่แล้วในวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 คุณแม่สุคำ บุญก้ำ มีอาการทรุดลงอย่างกะทันหัน ไม่ทันที่จะนำส่งโรงพยาบาล คุณแม่สุคำ บุญก้ำ ก็ได้สิ้นลมหายใจด้วยอาการสงบ เมื่อเวลา 13:35 น. ของวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 สิริอายุได้ 87 ปี และได้ประกอบพิธีฌาปนกิจในวันเดียวกัน ณ วัดรัตนวนาราม ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สุคำ บุญก้ำ จงไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยเทอญ ที่จะได้ มอบปัจจัยนะครับร่วมทำบุญนะครับกับทางเจ้าภาพนะครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับทางเจ้าราชการชุมชนตำบลบ้านตุ่นครับขอเรียนเชิญพ่อกำนัน สุรลัยเวทีครับ